กาลครั้งหนึ่ง มีลูกหมูสามตัวชื่อหมูน้อย และหมูมีและหมูใหญ่ พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าใหญ่และตัดสินใจสร้างบ้านของตัวเองเพื่อความปลอดภัยจากหมาป่า หนูน้อยสร้างบ้านจากฟางเพราะมันง่ายและรวดเร็ว ลูกหมูตัวที่สองบ้านสร้างจากไม้ซึ่งแข็งแรงกว่าเล็กน้อย ขณะที่หมูใหญ่สร้างบ้านจากอิฐมั่นคงที่สุด วันหนึ่งหมาป่าได้กลิ่นของลูกหมูและมาที่บ้านหมูน้อย มันพ่นลมและทำให้บ้านฟางพังทลาย ลูกหมูน้อยวิ่งไปหาหมูมีหมาป่าตามไปที่บ้านไม้ และพยายามเป่าแต่บ้านไม่ยังถล่ม ลูกหมูสองตัวจึงวิ่งไปหาหมูใหญ่ เมื่อหมาป่ามาถึงบ้านอิฐมันพยายามเป่าอย่างสุดกำลัง แต่บ้านอิฐแข็งแรงเกินไป หมาป่าจนหมดแรงและหนีกลับไป ลูกหมูสามตัวรู้สึกดีใจที่ปลอดภัยและพวกเขาตัดสินใจอยู่ร่วมกันในบ้านอิฐเพื่อความปลอดภัยและอบอุ่น จากนั้นพวกเขาใช้ชีวิตความสุขในป่าใหญ่ตลอดไป จบแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย